คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองป่าตอง นำโดยนายเฉลิมศักดิ์มณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง เดินหน้าติดตาม เร่งรัด การก่อสร้างโครงการแก้ไขปัญหาน้ำท่วม ในพื้นที่ป่าตอง โครงการที่อยู่ภายใต้ความรับผิดชอบของกรมโยธาธิการและผังเมือง ที่ประสบปัญหาล่าช้า และถือเป็นสาเหตุสำคัญที่ก่อให้เกิดน้ำท่วม ในพื้นที่ป่าตอง ในช่วงที่ผ่านมา
ครับสำหรับ ระบบระบายน้ำป้องกันน้ำท่วมของเทศบาลเมืองป่าตองที่กรมโยธาธิการและผังเมือง ได้มาดำเนินการโดย มี ผู้รับจ้างนะครับได้มาทำงานโดยเป็นสัญญาตั้งแต่ปี 59 ผูกพันต่อเนื่องจนถึงปีนี้นะครับ วันนี้เนี่ยผมลงมาดู สภาพปัญหาซึ่งเกิดจากปัญหาหลาย ๆ ด้านด้วยกันนะครับหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของผู้รับจ้างเนี่ยอาจจะ ขาดสภาพคล่องที่จะทำงานให้รวดเร็วให้เป็นไปตามแผนที่กำหนดนะครับ ดังนั้นวันนี้จึงเป็นการมาเพื่อหามาตรการที่เป็นมาตรการเด็ดขาด ในการที่จะให้ผู้รับจ้างเนี่ยดำเนินการให้เป็นไปตามแผนที่เราวางไว้ สิ่งที่ วันนี้ได้มีการพูดคุยกัน แล้วก็มีการตรวจสอบพบเพิ่มเติมนะครับว่า ระบบป้องกันน้ำท่วมดังกล่าวที่ป่าตองเนี่ย จะมีจุดที่เป็นปัญหาอุปสรรคอยู่ 2-3 จุดด้วยกัน ซึ่งเป็นโครงสร้างเดิมที่ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเคยทำไว้เดิมนะครับทำให้การเชื่อมต่อ โครงสร้างเดิมเหล่านั้นเนี่ยเป็นเรื่องของระบบระบายน้ำของเดิมเนี่ยเชื่อมกับของใหม่เนี่ยยังเป็น ปัญหาอุปสรรคในการเชื่อมอยู่ เพราะว่าโครงสร้างเดิมเนี่ยไม่เอื้อต่อการเชื่อมทำนองนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยวันนี้จึงเป็นการที่จะเอาปัญหาทั้งหมดมาดู แล้วก็เตรียมการที่จะดำเนินการให้รวดเร็วต่อไป ปัญหาที่ผมกล่าวถึงนั้นเนี่ยก็มีอยู่ 2 จุดด้วยกันนะครับ จุดแรกคือเป็นบ่อดักทราย ที่เราจะต้องเชื่อมระบบระบายน้ำเดิมนะครับที่มีอยู่ในตัวเทศบาลอยู่แล้วเนี่ยนะครับ เพื่อให้มันลงกับ ระบบที่เราจะผันน้ำออกไปที่ลงทะเลนะครับ ตรงนั้นก็จะเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จนะครับ แล้วก็เป็นปัญหาอุปสรรคที่อาจจะต้องแก้ระบบเดิมด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้มันสามารถรับน้ำต่อไปได้นะครับ นั่นคือส่วนที่ 1 ซึ่งก็จะมีรายละเอียดที่เราจะเร่งรัดกันต่อไป ส่วนที่2ก็เป็นเรื่องของจุดที่เราจะต้องเร่งเรื่องของการ ก่อสร้างสถานีสูบน้ำนะครับปลายทางที่ก่อนจะลงทางทะเลไปนะครับโดยจุดนี้เนี่ยก็จะเป็นการ รวมน้ำแล้วก็มีการ ก่อสร้างตัวที่เป็นสถานีสูบเนี่ย การก่อสร้างวันนี้เนี่ยอาจจะเป็นปัญหาอุปสรรคในเรื่องของการระบายน้ำด้วยเพราะว่า ทางน้ำเหล่านั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยก็ยังเป็นทางน้ำที่น้ำเนี่ยไหลลงสู่ทะเลอยู่ ดังนั้นเนี่ย อุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นชีทพายแผ่นเหล็กที่ตอกลงไปเพื่อ กันดินเพื่อเราจะได้ทำโครงสร้างในชั้นพื้นได้เนี่ย ก็วันนี้จะเป็นปัญหาอุปสรรคในการระบายน้ำ ในตอนช่วงที่ฝนตกนะครับ ดังนั้นวันนี้ก็มารับทราบ ความเดือดร้อน ในส่วนนี้ซึ่งทางกรมโยธาธิการและผังเมืองก็จะได้สั่งการวันนี้ก็ได้สั่งการไปแล้วให้ทางผู้รับจ้างเนี่ยดำเนินการลดระดับของ ชีทพายตัวนี้เนี่ยเพื่อที่จะให้สามารถระบายน้ำได้มากขึ้นนะครับไม่เป็นอุปสรรคต่อการระบายน้ำในช่วงที่ฝนตกลงมาก็เป็น 2-3 จุดนะครับที่วันนี้มารับทราบปัญหาแล้วก็มีการสั่งการเพิ่มเติมเพื่อให้อันที่1เนี่ย ระบบระบายน้ำที่ยังอยู่ระหว่างการก่อสร้างเนี่ยสามารถระบายน้ำเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเรื่องของน้ำท่วมในพื้นที่ได้ในช่วงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกัน ในการกำกับผู้รับจ้างให้ทำงานให้แล้วเสร็จ ตามแผนที่เรากำหนดเนี่ยก็มีการเขียนแผนกันชัดเจนนะครับว่า จากนี้ไปเนี่ยกรมจะทำแผนละเอียดรายเดือน แล้วก็จากนี้ไปเนี่ย ตามแผนที่ได้ ดูเร่งรัดแล้วเนี่ยก็ใช้เวลาอีกประมาณสัก10 เดือนงานนี้ก็จะแล้วเสร็จทั้งหมดซึ่งก็จะทันกับฤดูฝนหน้าที่จะมาถึงนะครับในช่วงที่จะแล้งจากนี้ไปเนี่ยก็จะได้เร่งรัดงานให้แล้วเสร็จตามแผนต่อไป โดยแผนรายเดือนที่ผมว่านั้นเนี่ย จะมีการเฝ้าระวังในแต่ละเดือนเลย ถ้างานของผู้รับจ้างในเดือนหนึ่งเดือนใดช้าเนี่ย เราก็มีความตกลงกับทางผู้รับจ้างไว้นะครับในการที่จะ ให้ผู้รับจ้างยินยอมให้เราสามารถนำ บุคคลที่3นะครับเข้ามารับงาน ดังกล่าวของเขาทำแทนต่อเขาต่อไปได้ด้วยนะครับก็เป็นสิ่งที่ทาง กรมได้ตกลงกับทางผู้รับจ้างแล้วก็ จะได้ใช้แนวทางนี้ในการกำกับงานให้เป็นไปตามแผนต่อไปครับ
ท่านครับวันนี้ได้คุยกับทุกหน่วยงานในพื้นที่นะครับ ซึ่งปัญหาน้ำท่วม
โครงการนี้ก็ยังดำเนินงานไป เพราะว่ามันยังจำเป็นกับป่าตองอยู่ เพราะว่าโครงการนี้เสร็จอาจจะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของ ชาวบ้านได้และก็การท่วมขังของน้ำนะครับฉะนั้นก็ยังจำเป็นเดินต่ออยู่
คือเราพอใจในการได้พูดคุยตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ ตอนนี้ก็พูดคุยได้คือผมนำเสนอไปท่านอธิบดีก็รับฟังหมด ถึงปัญหาของผู้รับจ้างและปัญหาของชีตพายที่ขวาง ขวางการไหลของน้ำอยู่ และบ่อดักทราย แล้วเรื่องอุบัติเหตุ ที่ไปขุด ถนนอยู่ตอนนี้ก็ได้รับการผมก็ได้ร้องเรียนท่านโดยตรง ท่านอธิบดีเพิ่งมารับตำแหน่งใหม่นะครับคนนี้ และท่านก็เป็นคนภูเก็ตผมมองว่าจะได้รับความร่วมมือจากท่านอธิบดีด้วยดี นะครับ